สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขูสุคน อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง พอๆกับอยู่ ส่องอยู่เฮือนเลี้ยงไก่ของตาแว่นคนเก่า ตาแว่นบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ อยู่เผาไก่พี่น้อง มื้อนี้ตาแว่นไป เก็บหญ้า หญ้าหวาน แต่ว่าตอนตอนที่ไปบ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนมองตาแว่นปลูก อันนี้ที่ อันนี้ตาที่ตาแว่น เอามาแล้วเนาะ เป็นหญ้า มันก็สิมืดมืดอันนี้ไง หญ้าหวาน ตาแว่นว่า มาหั่นให้ไก่เนาะ บ่ได้ ไปทางใดเลย อยู่เฮือน เบิ่งไก่เนาะพี่น้อง อืม ตะวันหั่นเรียบร้อยเนาะเตรียมไว้ให้ไก่ ให้ไก่น้อย มื้อนี้ ตาแว่นสิมา ให้พี่น้องเบิ่งหลังคาเฮือนตาแว่น ตาแว่นบ่อยู่สามมื้อเนาะ ไอ้ไปเกี่ยวข้าวกลับมา หลังคาเฮือนตาแว่น ทะลุโปดโป่งหมดเลยพี่น้อง มันแตกเนาะ มัน แตกหมดเลย จังว่า สั่งได้เฮ็ดก็มารับผิดชอบเลยเด้อรับผิดชอบตาแว่นแน่ แย่เลยสั่ง แตกหมดเลยพี่น้อง เงินก็ยังบ่ทันแล้ว กระเบื้องก็มาแตกอีก แฮงหาเงินบ่ได้อยู่สิถ่ายให้เบิ่งบ่ได้บ่ได้อิหยังเนาะพี่น้องเนาะแค่อยากให้เบิ่งเนาะว่าหลังคาเฮือนมัน มันแตกแบบ แตกหมดเลยอ่ะ ยิ่งหน้าฝนนี่สิอยู่จั่งใดบุนี่ ฝนตกมานี่ไหลโจกๆเลยแหละ แตกพี่น้องแตกข้างนอกก็แตก แตกหมดเลย ฝนตกอยู่บ่ได้ น้ำท่วมบ้านท่วมเฮือนบ่แม่นท่วมบ้าน เวลาไอ้ฝนตก น้ำมันก็สิอังอยู่นี่เนาะในห้อง เฮือนก็ยังบ่ทันแล้วกระเบื้องมาแตกอีก มื้อนี้อยู่เฮือนเนาะก็เลยบ่ได้ไปทางใดก็เลยถ่ายสภาพเฮือนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าสร้างที่มาเฮ็ดนี่แม่นรวยถวยมากเลยตอนนั้นตอนนั้นตาเว้นก็ยังอยู่กรุงเทพเนาะยังอยู่ยังหาเงินหาเงินเฮ็ดเฮือนนี่แหละพี่น้องส่งมาให้สร้างเพิ่นเฮ็ดแต่สร้างคนที่เฮ็ดแม่โอ้โหยบ่ได้ประจานเด้อแต่ว่ามันมันมันอหลีหลอเบิ่งพี่น้องถ้าผิดพลาดตรงใดก็ขอโทษเด้อแต่ว่ามันมันแตกคักอหลีเนาะตาแว่นไปหาเงินกรุงเทพมาเฮ็ดเฮือนเห็นสภาพเฮือนแล้วโหยตาแว่นเพิ่งขึ้นมาอยู่บ้านเลยปีหนึ่งเนาะครบปีผู้ดีพี่น้องตอนนั้นก็หาเงินไปดิ้นรนขายแรงงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนั่นแหละเพราะว่ามันนอกนี่มันบ่มีแนวหาเนาะบ่มีแนวเฮ็ดแนวหานอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา กระเบื้องก็มาแตกแตกจนแบบกงโป่งเลยอ่ะสร้างสิมาเฮ็ดก็หายเลยบ่เห็นฮอดหน้าจักอยู่จั่งใดไอ้ห้องน้ำก็ยังบ่ทันแล้วเฮือนครัวตะเวนก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องกระเบื้องแตกมื้อนี้อยู่เฮือนปกติก็อยู่เฮือนหั่นแหละบ่ได้ไปทางใดดอกตอนนี้ใบไม้ป่งใหม่เนาะกำลังแบบเขียวปุ่มเลยอ่ะดอกกระเจียวกำลังป่งพี่น้องอันนี้ทิวทัศน์บ้านตาแว่นถ่ายตอนแดดๆแหละยามมื้อแลงก็งามเนาะยามมื้อแลงแบบมันบ่มีแดดบ่มีหยังไก่ตะเวนตกดินพี่น้องอุ้ยเขียวใบไม้พวกหญ้าพวกหยังกำลังป่งบักม่วงพี่น้องเรียกบักม่วงไข่ตะเวนย่างขึ้นมาย่างขึ้นมาแต่เฮือนก็เลยมาแวะแวะไอ้พานกำลังสานแหสานแหว่าสิลงไปตึกแหอยู่คลอง ไปมื้อใดว่าให้ชวนตาแว่นแหน่ ตาแว่นอยากลงไปเล่นน้ำคลองมันฮ้อน เนาะแม่นบ่ อันนี้ก็ ไอ้ ชื่อจั่งใดวะ ฮะ ทึม สาวทึมกับ กับใดชื่อหยัง ชื่อกระรอก ทึมกับกระรอก กระรอกผู้แล่นอยู่ปลายไม้พู้นนี่ก็ยังมาอยู่นี่ยังวะ ร้านของไอ้ คนสีสานแห นี่แหละบ่มีเวียกบ้านนอกบ้านนา เนาะ อยู่จั่งซี้แหละ แม่นก็สานแห แล้วก็ไปคลอง หาปลา หรือว่าเพิ่นไปมื้อใดให้เพิ่นชวนแหน่อยากไป ไปเล่นน้ำคลอง เย็นเย็น ร้อนร้อนแบบนี้ร้อนในมื้อนี้แดด แดดเปรี้ยงเลย จักมื้อใดสิสิตึกแหนั่นก็ได้ แดด นี่มะม่วงลูกนี้น้อยส่ำหัวโปมือนี่ยังวะ อีม่วงยังคือน้อยแท้ยังวะ ฮะ ม่วงปกป้อมคลอยอยู่ ส่ำไข่ ไข่นกกระทา ใหญ่กว่าไข่นกกระทาแหน่ หน่อยหนึ่ง ฮ้อน แดดเปรี้ยงเลยเบิ่งแหน่ เดี๋ยวไปมีแต่อายแดด ย่างมื้อใดเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไข้ย่อยหมดเลย ถ้าย่างแค่ย่างขึ้นย่างลงไงเนี่ย ย่างขึ้นจาก ย่างจากเฮือนตาแว่น ขึ้นมานี่เลาะมานี่เลาะมาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นไปพู้น เฮือนใหญ่เนาะเฮือนพ่อเฮือน ตระกูล ไปกินข้าวแล้วก็สิย่างกลับลงมาบัดนี้ ย่างกลับมามาเห็นเพิ่นสานแห ก็เลยแวะมาคุยนำเพิ่น มาเห็นบักม่วงนำ
นั่งก่อน
มันแดดบ่ได้ไปทางใด อยู่แต่ในเฮือน อยู่เฮือนกับไก่พี่น้อง อ่ะสบายดีพี่น้องขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตาแว่นกะสิย่างลงเฮือน สำบายดีบ๊ายบาย